สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็ วันนี้เรามาลุยทองกันต่อนะครับ วันที่1นะครับผมเดือน 11 นะครับ ก็วันนี้มีข่าว NFP นะครับ พี่ๆคนไหนเทรดวันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ ส่วนเมื่อวานเหตุผลที่ผมไม่ เข้าไปรับทองจังหวะที่เขาลงมา trend line ตรงนี้นะครับ ผมรู้เลยว่ามีบาง คนนะครับ พี่ๆบางคนนะครับ ที่เขา เข้าทันทีนะครับ หลังจากที่ชน trend line นะครับ หรือ เห็นแนวรับ time frame 4 ชั่วโมงแล้วเข้าทันทีเนี่ย อาจจะแบ่งไม้เข้าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่เขาเข้าไปรับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปรับแบบนี้นะครับ แต่ผมจะบอกว่าจังหวะนี้ที่เราไม่ควรเข้าไปรับเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ time frame day เห็นไหมครับ โล่งนะครับ ไม่มีแนวรับเลยนะครับ 4 ชั่วโมงยังพอมีให้เห็นตรงนี้นะครับ แต่ เราไปดู time frame เล็กนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ ดู ตั้งแต่ time frame 4 ชั่วโมงผมไล่มา 15 นาทียังไม่มีแท่งเขียวเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราเข้าไปรับเลยบอกเลยว่าเรียบร้อย อันนี้ก็โชคดีไปนะครับ ที่เขาเด้งขึ้นมานะครับผม แต่บางกรณีจะออกข้างแบบนี้นะครับ แล้วเป็นไง ลงต่อครับผม อันนี้ก็โชคดีนะครับที่เขาเด้งกลับขึ้นมาให้นะครับ วันนี้ก็มี NFP นะครับผม ตี trend line ขากดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ตอนนี้ 4 ชั่วโมงจบสวยนะครับ จบ bullish นะครับ ถ้า เขาลงมาโซนเนี่ย เทลงมานะครับ ผมจะหาจังหวะเข้าซื้อขึ้นนะครับ เพราะเป็นแนวรับ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่จังหวะนี้ผมไม่เข้า impulse นะ เพราะว่า ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผม ต่อให้มี clean range ซ้ายมือก็จริง เพราะฉะนั้นผมจะรอเขาย่อตัวลงมานะครับผม ถ้าย่อมาถึงโซนนี้ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ส่วน GJ นะครับ GJ Time Frame Day จบ bearish นะครับผม GJ เมื่อวานผมก็ไม่ได้เข้าไปรับนะ ตอนแรกก็จะหาจุดเข้าโซนนี้แหละ แต่ว่า มันเป็นจังหวะ 5 นาทีไง นี่จังหวะนี้นะครับ พี่มินติก้าเข้าไปนะครับ ตอนแรกผมก็เล็งอยู่ เพราะว่าตรงนี้ผมเห็น time frame 5 นาทีแท่งนี้นะครับ ถ้าใน MetaTrader 5 นะครับ เขาจะไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ต้องเฝ้าเตรียมเข้าเบรกนะครับผม เพื่อลุ้นให้เขาวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ 600 กว่าจุด แล้วพี่มินดิก้าก็มาเข้าจังหวะตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะติด trend line ขากดนะครับผม แล้วก็แท่งเทียนพักตัวนะครับ เหมือน หมดแรง ก็เลยเป็นจังหวะสวิงลงอีกจังหวะหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็น GJ นะ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าเพราะว่าผมประสบการณ์ยังไม่ถึงนะครับ แต่ รอบหน้าน่าจะได้แล้วแหละ ตอนนี้ GJ ก็ถือว่า ลากขึ้นมาแล้วนะครับ ทรงเดียวกับทองเลย เราไปดู day ก่อน ตอนนี้มีแนวต้านซ้ายมือนะครับ ถ้าไปเข้าโซนนี้ก็อาจจะเป้าน้อยไปหน่อย 200 กว่าจุดนะครับผม ถ้าเราตี trend line จากตรงนี้ไปครับปุ๊บ จะติด trend line นะครับผม แต่ time frame 4 ชั่วโมง bullish ถ้าเขาย่อตัวลงมา ท่าเดียวกับทองเลยครับ ถ้าย่อตัวลงมา แต่ผมมองว่า GJ น่าจะสวยกว่านะ ถ้าเทลงมานะผม เพื่อลงมาทำไส้ ผมจะหาจุดเข้าบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้เขาลากกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า 4 ชั่วโมงเป็น bullish ตอนนี้ก็ติด แนวต้านซ้ายมือนะครับ ระดับ time frame day ถ้าเขาลงมาโซนนี้สวยเลย อันนี้ออกไปปุ๊บ ติด trend line หรือเปล่า โอ้ ถ้าขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะต้องหาจังหวะเข้าซื้อลงนะครับ ถ้าเขามาออกข้างบริเวณเนี้ย แล้วขึ้นมาทำ false break หลอกตรงนี้เป็น doji หาจุดเข้าซื้อเล่นลงนะครับ GJ น่าจะพอเล่นได้นะครับวันนี้ ก็สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อวานผมโดน stop loss ไป นี่จังหวะนี้ stop loss ไปน่าจะเกือบ100จุดนะครับ จริงๆผมต้องวาง stop loss ไว้ตรงนี้ หลังจากที่แท่งนี้จบแท่งนะครับ แท่ง bearish ก็ stop loss จะอยู่ที่ประมาณ 200 จุดนะครับ แต่ดันไปตั้งไว้บน time frame 5 นาทีนะครับ ก็โดนไปประมาณ 80 จุดนะครับ แล้วเขาก็เอาลง ก็ปวดหัวเลย ก็มี NFP นะครับวันนี้ขอให้พี่ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ ขอบคุณครับ